เมทัลปล่อยช็อตเซ็กซี่ปลดกระดุมแหวกอกเบาๆแต่สุดเร้าใจ มีช็อตแซบชวนซูดปากมาให้แฟนๆได้ชมอีกแล้วสำหรับนักร้องสาวเมทัลสุขขาวภรรยาสุดที่รักของพระเอกตลอดกาลอย่างโดมปกรณ์ลำที่ล่าสุดสาวเจ้าก็ได้ปล่อยภาพเซ็กซี่เบาๆแต่สุดเร้าใจในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงขายาวสีเดียวกัน แต่จุดพีคสุดขยี้ของช็อตนี้ก็อยู่ตรงที่สาวเจ้าเล่น no bra แถมยังปลดกระดุมเสื้อทุกเม็ดอวดผิวแทนแทนนวลเนียนและเต้าวับวับแวมแวมให้แฟนๆได้ชมพร้อมกันนี้สาวเมทัลก็ยังได้แนบแคปชั่นว่า Ho I post this on Instagram พิมพ์ไปงั้นแหละเวลาไม่มีแคปชั่น หลังจากปล่อยทีเด็ดไปแล้วนั้นก็ทำเอาบรรดาคนบันเทิงและแฟนๆต่างพากันเข้ากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์แซวความแซ่บซุ้มอีโมจิไฟลุกและหัวใจไฟลุกสุดเซ็กซี่ขยี้ใจของสาวเมทัลกันรัวๆเลยทีเดียว